ที่เขาเคลมกันว่าเครื่องเชื่อมแอมป์เต็มหรือไม่เต็มดูยังไง นับว่าเป็นปัญหาหลักของช่างเชื่อมเลยนะครับ ที่ไม่สามารถปรับกระแสไฟตามขนาดของลวดเชื่อมได้ เครื่องปรับกระแสไฟที่ 150 แอมป์เชื่อมจริงออกมาได้แค่ 80 แอมป์แบบนี้เขาเรียกว่าแอมป์ไม่เต็ม วิธีการวัดเครื่องแอมป์เต็มไม่เต็มง่ายๆเลย นี่เราจะใช้คลิปแอมป์มาตรฐานในการวัด โดยเราจะใช้คลิปแอมป์ตัวนี้ คลิปเข้าไปที่สายวัดว่ากระแสไฟหน้าจอดิจิตอลกับกระแสไฟที่ออกมาจริงนั้นตรงกันไหม ถ้าตรงแสดงว่าเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องของเราอะกระแสไฟตรงไหม ตามมา เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้เครื่องของเราที่เชื่อมไปแอมป์เต็มไหมครับ นี่ กระแสไฟเครื่องกับกระแสไฟจริงใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับ บวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับระยะอาร์คของเราเอง เมื่อกี้ผมอาจจะมือสั่นนิดหน่อย ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ การเลือกเครื่องนะครับ เลือกที่แอมป์เต็มเราจะสามารถปรับใช้งานได้ง่ายมากกว่า ฝากไว้ด้วยนะครับ